ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความมั่นใจมีแค่ไหนถึงเรียกว่าพอดี มาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความมั่นใจเกินไป Over Confidence ถือเป็นเจ้าแม่แห่งความอคติทั้งมวล เหตุก็เพราะคนส่วนใหญ่มักคิดว่าตัวเองนั้นต้องดีกว่าค่าเฉลี่ยเสมอ โดยความมั่นใจที่มากขึ้นจะก่อให้เกิดความล้มเหลวที่มากขึ้นตามมา หรือเรียกว่าอาการเสียเซลล์นั่นเองค่ะ แต่ในชีวิตทำงานที่ต้องตัดสินใจอะไรเสี่ยงๆแล้ว อาจจะไม่จบที่อาการเสียเซลล์อย่างเดียวหรอกนะคะ ความมั่นใจเกินเหตุนี่แหละค่ะ จะทำให้เกิดความอคติ หรือความลำเอียงขึ้นมา ความพินาศก็คงไม่จบลงที่ตัวเราอย่างเดียว แต่อาจกระทบต่อองค์กรได้ ตำแหน่งสูง ผลกระทบก็มากขึ้น แบบนี้เอ็นเกมค่ะ เห็นอย่างนี้แล้ว ใครรู้ตัวว่ามั่นใจตัวเองมากเกินไป ต้องลดลงบ้าง ปรับความมั่นใจที่เกินไปให้พอดี หนึ่ง เปิดรับคำวิจารณ์จากคนอื่น ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเราดีพอ ก็ถึงเวลาถามคนรอบข้างบ้างแล้วล่ะ พยายามเปิดรับความคิดเห็นจากหลายๆคน เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบได้แม่นยำขึ้น สอง ย้อนมองความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น จากที่เราเคยตัดสินใจมา มีเรื่องไหนที่เคยเกิดความผิดพลาดบ้าง ถึงแม้ว่าความล้มเหลวจะดูแย่ แต่เป็นโอกาสที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเอง หากเป็นการผิดพลาดที่เกิดจากทีม แทนที่จะโทษคนอื่น ให้มองดูตัวเองก่อนเสมอ สาม จงอ่อนน้อมถ่อมตน ในที่ทำงาน ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม้ว่าคุณจะเป็นผู้จัดการระดับสูง หัวหน้าทีม จะช่วยให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานดีขึ้น รวมถึงความสัมพันธ์คนรอบตัวเราด้วย ความมั่นใจติดลบ หนูไม่กล้าทำอะไรเลยค่ะ ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ดีพอ โอ้ย ชีวิต ความมั่นใจเยอะ ไม่เท่าไหร่ แค่ทำให้คนรอบข้างแอบรำคาญ แต่คนไม่มีความมั่นใจอะไรเลย นี่น่าหดหู่กว่าเยอะค่ะ จะเห็นในกลุ่มเด็กจบใหม่ อายุยังน้อย ไม่ค่อยมีประสบการณ์ ถ้าไม่มีมันก็อาจทำให้เราไม่กล้าไปสมัครงาน ขอเพิ่มเงินเดือน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรืออะไรหลายอย่างที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้า อาจเรียกได้ว่า ด้านนี้อายอดก็ไม่ผิดค่ะ แต่ถ้าใครทำงานมาถึงขนาดนี้แล้ว แต่ความมั่นใจยังน้อยนิด มาเพิ่มความมั่นใจในการทำงานให้มากขึ้นกันเถอะค่ะ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนท่าทางและสร้างรอยยิ้ม เหนือสิ่งอื่นใดเลย การสร้างความมั่นใจที่ดีนั้น ต้องเริ่มมาจากการวางตัว บุคลิกที่ดี และการสร้างรอยยิ้มเพื่อผูกมิตร พยายามหลีกเลี่ยงการแสดงท่าทางง่วงนอน การหาว หรือการนั่งห่อไหล่ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ลองปรับเปลี่ยนท่าทางให้ดูเหมาะสมขึ้น เช่น นั่งตัวตรง ตื่นตัวกับการทำงาน และอย่าลืมที่จะยิ้มให้กับเพื่อนร่วมงานทุกๆวันด้วย สอง พร้อมที่จะเผชิญกับความตื่นเต้นเสมอ ความตื่นเต้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะไม่ว่ายังไงก็ต้องเจออย่างแน่นอน แต่การที่เราแสดงท่าทีที่บ่งบอกว่า พร้อมรับกับความตื่นเต้นแล้วล่ะ คุณก็จะดูเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นมาทันที และสิ่งสำคัญของการลดการตื่นเต้นได้ก็คือ การคิดบวก ซึ่งการคิดบวกนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยลดความประหม่าและลดความรู้สึกตื่นเต้นได้ดีที่สุด สาม กล้าที่จะพูดและยอมรับในการฟัง เริ่มต้นความกล้าและมั่นใจด้วยความกล้าที่จะพูด ซึ่งการที่เริ่มต้นพูดกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานก็ตาม จะทำให้คุณดูเป็นคนที่มั่นใจได้มากขึ้น และพร้อมที่จะเริ่มต้นในการทำงานอย่างเต็มที่ โดยนอกจากการพูดแล้ว การรับฟังคนอื่นๆ อย่างตั้งใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำด้วยเหมือนกัน สี่ กล้ายอมรับในความผิดพลาดของตัวเอง ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ และแน่นอนว่าหลายๆคนเลือกที่จะปฏิเสธความผิดพลาดด้วยความคิดข้างในตัวเอง ซึ่งมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่กล้ายอมรับความจริง และทำให้ดูเป็นคนขาดความมั่นใจ เมื่อต้องทำสิ่งที่เคยผิดพลาดอีกครั้ง แต่สิ่งที่ต้องทำจริงๆก็คือ คุณต้องกล้าที่จะเปิดใจยอมรับความผิดพลาด และเรียนรู้มัน พร้อมหาวิธีแก้ไข เพื่อไม่ให้พลาดอีกครั้ง ห้า เริ่มต้นลงมือทำ เอาล่ะ เมื่อรู้แล้วว่าอะไรบ้างที่เป็นสิ่งสำคัญในการพาคุณไปสู่การเป็นคนที่มั่นใจ และไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร หากคุณพร้อมกล้าลุย และลงมือทำอย่างจริงจัง รับรองว่าการเป็นคนที่มีความมั่นใจเต็มร้อย และทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมาย ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ฟัง เคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้พอดีได้ในที่ทำงาน ใครที่กำลังเจอปัญหา เรื่องของความมั่นใจอยู่ ก็ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานกันดูได้ค่ะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ